เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
วีดัสสวัสดีครับ FC ทุกๆคนละครับวันนี้ก็มาอยู่ในส่วนของการรีวิวแผนละกันนะครับวันนี้เป็นแผน 4-3-3 SS นะทุกคน SS ยังไงก็จะเป็นแผนนี้นะครับ มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ครับเล่นแบบนี้ให้ดูหน่อยนะครับที่แบบคล้ายๆเป็น 4-3-1-2 แต่ว่าปรับในส่วนของกองหน้าตัวหนึ่งจาก ตำแหน่ง MF ขึ้นไปเป็น SS นะครับตรงกลางแบบนี้ที่เราจะใช้ในส่วนของรูเบเนเก้แล้วก็ถอดเอาในส่วนของโรชิกี้ออกไปนะครับผมก็จะใส่ในส่วนของรูเบเนเก้ลงไปนั่นเองนะครับผมแผนนี้จะเด่นในเรื่องของลายแดนหน้านะครับแต่ว่าจะขาดในเรื่องของตัวรุก MF เนาะนะครับผมในลายแดนบนนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเล่นเป็นประมาณไหนแล้วก็เล่นยังไงนะครับสำหรับแผนนี้นะครับส่วนลายแดนหลังนะครับผมแผนนี้จะเป็นคล้ายๆกับ 4-3-1-2 ตามปกตินะครับเพียงแค่เราจะโยก MF ตัวบนไปเล่น SS แทนนั่นเองนะครับ เรื่องลายเกมเราก็เล่นเอาตามจังหวะนะครับผม แต่มาดูที่จังหวะนี้ก่อนครับฟิลิปลาม ออกบอลพลาดเลยครับ เป็นบอลทุ่มของคู่แข่งครับ จังหวะนี้ออโต มาออโตยังไงเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกชนคานเลยครับ โอ้โหเปิดก่อนเลยครับคู่แข่ง แล้วต่อเนื่องมาครับจังหวะนี้ แล้วหลุดมาแล้วครับมาเทอุส ฟิลิปลามยังดักได้ครับ เดี๋ยวหาจังหวะสวนก่อนครับอันดับแรกนะครับแผนนี้ก็จะออกบอลเป็นในลักษณะที่ผ่านบอลแดนกลางเป็นหลักครับแต่ว่าจะมีตัวชิ่งลายแดนหน้าเพิ่มขึ้นเป็น3ตัวนะแผนนี้นะครับจะไม่ได้เหมือนหน้าคู่จะเหมือนเป็น มีหน้าที่แบบคอยสลับกันเล่นในลายแดนหน้านะครับผม มากกว่า2ตัวนั่นเองนะครับผม แผนนี้ก็สามารถตัดยิงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่เป็นเอโต้นะครับรูเมนิเก้หน้าต่ำรวมไปถึงเมสซี่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนจะทำผลงานยังไงนะครับสำหรับแผนนี้ มาครับฟิลิปลาม มากิเลเล่ 1-2 ครับลุมพลิกเนี่ยเห็นไหมนะครับไม่จำเป็นต้องให้เอโต้ยิงก็ได้ครับแผนนี้นะครับให้ลุมที่เป็น SS ยิงก็ได้นะครับผมถ้าลุมอยู่ในจังหวะที่ พอเหมาะแล้วก็พลิกบอลได้นะครับผมตัดได้ครับจังหวะนี้ ตอนนี้คู่แข่งเก็บบอลมาได้ครับแล้วให้มาฟิลิปลาม ออกบอลได้เลยนะครับแดนกลางจะมีตัวชิงบอลเยอะนะครับผมแต่ว่า
Para sacar un remate soberbio, sorprendió a todos.
มันจะเยอะก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะนะครับผม <laughs> แต่ว่ามันจะเป็นหน้า3แหละนะครับผมเป็นลายหน้า3ที่แบบ
¿Quién otro podía hacer el gol?
ไปเหมือน เป็นเล่น SS หน้าต่ำนะครับผมมันก็เล่น SS นั่นแหละ
Es el hombre que marca la diferencia.
<laughs> นะครับจะอธิบายยังไงมันก็ยังกำกวมอยู่ดีเนาะนะครับ แต่มันก็เล่นง่ายนะครับสำหรับแผนนี้ใครที่มองหาแผนนี้ก็ลองเล่นดูนะครับผมลักษณะการเล่นเนี่ยเล่นคล้ายๆกันกับ 4-3-1-2 เลยนะครับ ดูนะ เก็บบอลก่อนครับอันดับแรกแล้วคู่แข่งเปิดมาจังหวะนี้เคลียร์ จบครึ่งแรกก่อนครับเดี๋ยวไปต่อครึ่งหลัง อันนี้เจอกับ หนองบัวเหรอ
Me gustó la actuación del equipo, lo vi equilibrado, lo vi concentrado,
วิทยา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัย
certero en los pases, está justificando este 1-0 parcial.
ด้วยละกันชื่อทีม ไปครับจังหวะนี้เอโต้พลิกมาลูมินิเก้ให้เมสซี่เห็นไหมนะครับคือแผนนี้มันยืดหยุ่นนะครับผมสำหรับในลายแดนหน้าเนาะบางทีเอโต้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับก็ให้เมสซี่จบก็ได้นะครับหรือลุมอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าก็ให้ลุมจบนะครับหรือจะให้เอโต้จบก็อยู่ที่ ตัวนักเตะของเรานะครับผมว่าวิ่งไปในตำแหน่งไหนเนาะนะครับ แต่ลายแดน ลุกที่แบบเป็น AMF ตัวลุกที่จะ
Parecía que estaba viva la pelota, imposible adivinar la trayectoria de ese disparo.
เสริมขึ้นไปเป็นจบตัว แถว 2อ่ะมันไม่มีนะครับ ผมมันก็ได้
Es todo mérito del jugador,
อย่างเสียอย่างนะ ครับอยู่ที่ว่า
por la idea, por la ejecución, un verdadero golazo.
เราเล่นแบบไหน มากกว่านะครับผมเนี่ย อย่างจังหวะนี้ก็ลุมชิ่งให้กับเอโต้นะครับแต่ไม่ได้จบนิดเดียวนะครับ
Amplía la ventaja.
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแผนนี้เพียงแค่ว่าเราปรับจาก
El 2-0 empieza a allanar el camino.
MF ขึ้น ไป เป็น SS เพื่อที่จะ
Si mantienen este ritmo,
ได้
no creo que sufra más que los sobresaltos.
ตัวลุกในลายแดนหน้าเพิ่มมากขึ้นเป็น3ตัวนั่นเองนะครับ
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
เราก็จะมีตัวเลือกในการจบ สกอร์เยอะมาก
Vio que su compañero se metía entre los defensores
ขึ้นนะครับ แต่ตัวที่จะลงมารอรับบอลหรือว่า
e intentó habilitarlo. Justito le cortaron el pase.
มาเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะนะครับเนี่ยนะครับเราก็จะเล่นในลักษณะประมาณนี้นะครับเวลาเล่นจริงๆเนาะ
Mucha precisión ahora con esos pases. Asegurado. Es probable que ya no quiera arriesgar más.
ถ้าใครเล่นแผนนี้อยู่ก็ ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะ ครับสำคัญเลยก็คือเราพยายามให้
Intenta un pase al vacío.
บอลถึงแดนหน้าเป็นหลักก่อนนะครับแผนนี้จะไม่ได้เล่น
Justito llega al corte.
ยากมากนะ
Habilita sin complicarse.
ครับผมก็เล่นได้นี่ผม คนบางคนก็เอาไปเล่นจน ขึ้นดิวิชั่น top rank ก็มีนะครับผมสำหรับแผนนี้
David Villa. ¡David Villa!
ลายแดนหลังก็แน่นเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของแผน 4-3-1 4-3-1-2 อยู่แล้วนะครับผม ลองดูครับ 1-2 เวลาสวนก็สวนตามจังหวะ
Messi.
1-2 กันไป
Esto.
รอพื้นที่นะครับผมรอนัก เตะเรา ว่างแต่จังหวะนี้จ่ายติดเลยครับ
Llega justo para interceptar. Intuyó el envío y se la jugó.
เดี๋ยวโยนครับออกบอลมาที่มาเทวุฒ
Mateus.
เลาะมาไม่ผ่านมากิเลเล่ครับเอาแล้วครับ 1-2 กันทีนี้นะครับไป
Eto.
ดึงจังหวะครับแล้วจ่ายต่อจังหวะนี้หลุดเลยแล้วก็จี้เลยครับจี้ขึ้นหน้าเข้าไปจบเลยนะครับผมถ้ามีพื้นที่เราก็จี้เข้าไปเลยนะครับผมสำหรับแผนนี้ไม่ได้แบบ
Esta chance
มีอะไร ยุ่งยากเนาะนะครับผมแม้จะเจอกับ meta ที่เป็น 4-2-2-2 นะครับก็เอาไม่อยู่เนาะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่ แบบ
Atrevido como pocos.
เป็น บอลเกมรุกอยู่แล้วนะครับสำหรับแผนนี้นะครับผมไม่ได้เป็นแบบ
Encaró sin ningún tipo de miramiento.
เหมาะกับ คนที่ชอบต่อบอลนะครับแต่ว่าก็เล่นได้นะมันเล่นได้ทุกสไตล์นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนเนาะนะครับแผนอยู่ที่เรานะครับไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะครับ แผนแต่ละแผนอยู่ที่คนเล่นนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม